มีนไปซื้อให้หน่อยมีนเอาอันนี้นะพี่เคยไม่ยอมแล้วมันแบบเจ็บตัว
ทำไมแค่นี้มึงทำให้กูไม่ได้ใช่ปะหามีนไม่เจอ
ตัว
โทรหาไม่รับสายหา ไอ จี แฟนมัน ดี เอ็ม ไปเลย
วีนวีนว่าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้ประกาศตามหาน้องพี่ไหมคะว่าแบบน้องเอาน้องพี่ไปไว้ไหน
ไม่ใช่
Horwang Sisters Plus วันนี้เราจะมีการแบ่งทีมกันเกิดขึ้น เพราะว่าเรามีพี่น้องที่แบบว่าชัดเจนแล้วก็แบบห่างกันประมาณนึงคล้ายๆ
อ่ะ
คริสหอกับพลอยหอ
วันนี้จะได้มีพวกไหม แต่ดูท่าทางมันน่าจะยอมพี่ว่ะเซ็งว่ะ
อ่ะ WjMild ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมีนค่ะ
ค่ะกับน้องมีนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาจริงคู่นี้คือไปไหนต่อไหนก็คือจะเห็นเป็นคู่ ถ้าไม่เห็นเป็นคู่ก็ถือว่าประหลาดคือไปทริปอะไรต่างๆ คือขยันไปมากด้วยนะ เหมือนจะไปคนเดียวนะ เปล่าชีจะติดน้องไปด้วยตลอด
ต้องมีต้องมีค่ะ
เราก็คือเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบเราโชคดีจังเลยที่มีพี่สาวแบบหนีบเราไปตลอดทุกที่อย่างงี้ป่ะรู้สึกโชคดีหรือว่ารู้สึกยังไง
เล่า รู้สึกเหนื่อย
บางทีก็รู้สึกโชคดีพี่แต่บางทีก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ
มึงไปคนเดียวสิวะ
เออ
เออ
มันเป็นกรรมมันเป็นกรรมมันเป็นพี่คริสหนูทำทุกอย่างหนูจัดกระเป๋า
หรืออะไร
แต่กระเป๋าใช
ไม่เคยท
่
หาซื้อของนู่นนี่นั่นที่จำเป็นต้องใช้แบบมีนไปซื้อให้หน่อยมีนเอาอันนี้นะเดี๋ยวหนูต้องส่งไปให้เลือกแบบมีหลาย choice ให้เลือก
เลขา
ำเลขา
เป็น feel เออเป็น feel เลยค่ะเจ้าไหนเจ้าไหนมีสีนี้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 นะ
มีเลขา
เอองั้นลองไปร้านนี้ให้หน่อยไม่ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปให้ใช่ค่ะ
ไปอีกร้านหนึ่ง
และต้องมี spare ด้วยอันนี้นางไม่ถูกใจไม่กูมี plan B ให้แล้วอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือตอนเวอร์ชั่นตอนโตชีจะเป็นแบบนี้ แต่เล่าตอนนี้ดีกว่า จังหวะตอนเด็กจริง ๆ แล้วเขาเป็นพี่น้องที่สนิทกันไหม
สนิทมาก
สนิทมาก
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เด็กๆก็ทำอะไรให้ซักถุงเท้าให้ซักชุดชั้นในให้อะไรอย่างนี้
เอางี้นะเดี๋ยวนะ
รีดผ้าให้
รีดผ้า
ไปนู่นเลย ไปนั่งนู่นเลย
เออนั่งผิด
ต้องแบ่ง
ไปนั่งนู่นเลย
ฝั่ง
ต้องแบ่งจริง
ไปนั่งนู่นเลยยายไม้เธอไปนั่งนู่นเลย
ทีมน้องอยู่ตรงนี้
ตอนเรียนมหาลัยวิชาเขียนบทเขียนให้ด้วยจ้าแต่มันเรียนอะไรมันเรียนครู
เรียนครูแต่เขียนบทได้
นี่เรียนฟิล์ม
หนูก็คือเหมือนเรียนสองคณะ
แต่ใช่แทบจะรับปริญญาตรีสองใบ
มึงไม่ต้องทำทุกอย่างค่ะ
แต่หนูรู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันจะไม่ get หนูเท่ามีนไงส่วนใหญ่อ่ะถ่ายรูปหรืออะไรอ่ะห้าช็อตอยู่
น้องรู้ป่ะว่าที่เขารู้เพราะอะไร เพราะเขาทำมาตั้งแต่เด็ก
เป็นไปได้
หนูห่างกันกี่ปี
จริงๆเนี้ยเกิดมีนาสามเก้าหนูว่าเกิดธันวาสามเจ็ดมันก็ประมาณปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน feel แบบ ต้นปีเออ
ครึ่ง
ใช่เกือบเกือบ
อ๋อคือไม่ได้ห่าง
หัวปีท้ายปี
สองปี
ทำไมเราถึงยอมให้เขาบอกให้เราซักนู่นซักนี่
เคยเถียงไหมเคยบอกว่า
พี่เคยไม่ยอมแล้วมันแบบเจ็บตัวไม่ยอมแล้วเจ็บตัวกูทำก็ได้ทะเลาะกัน
ตัว
เออถ้าเวลามีมันไม่ยอมอ่ะเมื่อก่อนหนูจะเป็นเด็กแบบว่าชอบเอาชนะด้วยนิดนึงทำไมแค่นี้มึงทำให้กูไม่ได้ใช่ปะอะไรอย่างเงี้ย
กลัวกลัวหนูกลัวคนเสียงดังอ่ะ
และอีเนี้ยอีเนี้ยมันเป็นคนกลัวเสียงดังแล้วมันก็เป็นคนไม่ชอบมีปัญหามันเลยหลีกหนีปัญหาด้วยการทำ
เออ
เออทำไป
ตาม
เออให้มันจบจบอ่ะ
เถอะทำทำไปให้เสร็จ ขอย้อนกลับไปตอนเด็กๆหน่อยได้ไหมอยู่กับอากงอาม่าไอเด็กจิ๋วสองคนเนี้ยสองสาวเนี้ยมันก็จูงมือกันไปโรงเรียนเนาะต้องมีวีรกรรมอะไรอะทำทำอะไรกันที่แบบว่า
อากงอาม่า
เอ้ยอากงอาม่ารู้ไม่ได้แกอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ
ตอนเด็กอะขี้โกหกมากเคยโกหกที่บ้าน ว่าไปเรียนแต่จริงๆแล้วแบบหนีไปดูหนังที่บิ๊กซีกับแบบแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโกหกจนวินาทีสุดท้ายอ่ะจนเขาต้องบอกว่ามาลากมาแล้วจะไปถามครูเลยคือตอนแรกบอกว่าจริงจริงแบบไปเรียนจริงๆไม่ได้ไปไหนเลยประเด็นคือซอยเจกหนูอะคุณอาเขาอะเห็นหนูขึ้นรถสองแถวคือเขามีหลักฐานคาตาแล้วแหละเขาก็คงอยากจะรู้ว่าอีนี่มึงจะโกหกไป
จริงเหรอ
ไปไหนเออ
ได้ถึงไหน
เขาเป็นคนบอกเราว่ามึงถ้าใครมาถาม <laughs> มึงถ้าใครมาถามแบบซอยเตะโกมามาถามบอกว่ากูอยู่ในห้อง
แล้วเราก็เลยต้องโกหกไปด้วย
ใช
มันก่ลัวพี่มันซวยไงก็เลยแบบต้องช่วย
เออ
เพราะว่าถ้าพี่มันซวยปุ๊บมันจะลงอารมณ์ที่เราไง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่สิ่งที่ทำให้เลิกโกหกได้อะคือแม่หนูนะนุ้ยตอนนั้นนะขโมยตังค์แม่อีกเนี่ยนิสัยปะล่ะตอนนั้นแม่เขาก็รู้แหละว่ากดมาเท่าไหร่เพราะว่าจำนวนปึ้งนั้นน่ะ
เป็นกฎด้วย
มันรู้อยู่แล้วว่ากดมาเท่าไหร่ตอนนั้นมีโทรศัพท์แล้วไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรมาบอกว่าน้องไมค์เนี่ยตังค์แม่หายหรอแม่ใครเอาไปอะหายไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแม่ไม่รู้แต่ว่าแม่ให้ตำรวจอะตรวจลายนิ้ว
เล่นละครตั้งแต่เด็ก
ขู่แม่ขู่
มือแล้วเขาบอกเป็นลายนิ้วมือเด็กหนูก็เลยแม่แม่อย่าเพิ่งแจ้งตำรวจได้ไหมแม่ไปบอกตำรวจได้ไหมว่าไม่มีอะไรเพราะว่าน้องไมค์เป็นคนเอาไป
จบ
หลังจากนั้นนี่กลัวตำรวจใช่ไหมเลยทุกครั้งนี้เจอตำรวจขนลุกสู้
แม่คือแสบเหมือนกันนะ
แม่เก่งอ่ะ
แม่เก่งมากแม่เก่งแม่เขาจะรู้วิธีว่าอีเด็กนี่ดุไม่ฟังห้ามไม่ได้ต้องใช้วิธี
ใช่คือจริงๆเขาโทรมาแล้วเขาพูดว่าแบบว่ามาขโมยตังค์แม่ไปหรือเปล่า
ตำรวจไปเลยจบจบ
ใช่
ก็ได้แต่ไม่พูด
อืมไม่พูดไม่กับมีเนี่ยไม่ใช่อีมีนแน่นอนเพราะว่าต้องเป็นหนูอะนึกออกว่า
เพราะว่ามันไม่ได้เอาไปฉันเอาไปสนิทกันถึงขั้นแบบว่าเล่าทุกอย่างให้กันและกันนะคะ
เออ
หนูว่าเล่าทุกอย่างเลยเวลามีเรื่องมีอะไรนี่จะเป็นคนแรกที่
อ่า จะรู้
จะรู้
เราล่ะ
ไม่เอา
เออ
มันเป็นคนไม่ค่อยเล่าจริง
ทำไมอะทำไมถึงไม่เล่าอะ
เอ้าเหมือนเล่าไปก็ไม่ได้อะไรพี่คริส
คือไม่ช่วยเขาไม่ช่วยเราอยู่แล้ว
ใช่มีปัญหาอะไรเงี้ยไปถามมันนะมันก็ศูนย์
ไม่เก่งแก้ปัญหาส่วนใหญ่เวลามีปัญหาไอ้นี่จะเป็นคนที่แก้ปัญหาให้ตลอด
เออแก๊งน้องจะเป็นอย่างนั้นใช่แต่พี่มันจะแบบไม่กูจะ open up to แบบ
เออเออ
family
เออ
ทุกคนต้องรู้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 กูหายแล้วโอเคแต่ว่า
อันนี้จริง
ความทุกข์ตกอยู่ที่น้องกับแม่กับทุกคน
หนูอ่ะจะปรึกษาเขาตลอดเวลามีแฟนเขาจะรู้ตลอดวันไหนทะเลาะวันไหนอะไรหนูจะมาแล้วมึงกูอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยมี feel เห็นแก่ตัวตอนที่ตัวเองโสดไม่ให้อีนี่มีแฟน
ช่วยเลย
เคยทะเลาะกันแบบไล่มันออกจากบ้านเพราะว่าเหมือนเราโดนทิ้งคือตอน
เออไม่มีเวลาให้เขา
เขาไม่มีเวลาให้หนูแล้วเหมือนตอนนั้นอะไม่สบายอยู่คอนโดออกไปอยู่กันเองสองคนตื่นเช้ามาหนูมีนหยิบน้ำให้หน่อยมีนหยิบน้ำให้หน่อยหามีนไม่เจอโทรหาไม่รับสายเอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วพี่พลอยหนูเลยหาไอจีแฟนมันแล้วหนูก็
ชอบมาก
ดี เอ็ม ไปเลยวีนแฟนมันแล้วหนูไม่เคยรู้จักไม่เคยนี่ด้วยเขาไม่เคยพามาเจอน้องคะอยู่กับน้องสาวของพี่หรือเปล่า
วีนวีน เออ แรงมากมาก
พี่ติดต่อน้องสาวพี่ไม่ได้ต้องให้ประกาศตามหาน้องพี่ไหมคะว่าแบบน้องเอาน้องพี่ไปไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วทั้งหมดทั้งปวงเรื่องเกิดมาจากมีนหยิบน้ำให้หน่อยมีนไม่อยู่แค่นั้นเลย
พอมันกลับมานะยังไม่หายโกรธอีกเอาเสื้อผ้ามึงออกไปเลยไปมึงอยากจะไปไหนมึงออกไปเลยมึงไม่รักกูแล้วใช่ไหมมึงเลือกไอ้นั่นมึงออกไป
น้อยใจมันขี้น้อยใจอ่ะ
มัน feel นี้นะ
เล่นละครเยอะจริง
ไม่แต่หนูห่วงน้องจริง
ห่วงหรือห่วง
ตอนนั้นมันเรียนมหาลัยด้วยแล้วแบบช่วงมหาลัยกลับบ้านก็ดึกแล้วไอ้นี่เป็นสายแบบว่า drink ไงหนูว่ายังไม่ค่อย
เออ
drink เราก็เลยห่วงเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วอายคนไหมคะหลังจากที่แบบว่าดีกันแล้ว
หนูก็เขินนิดนึง
เรายายแฟนที่โดน ดี เอ็ม ไปอะ
พี่หนูสงสารเขามากเลยอะคือในหัวแบบชิบหายแล้วแล้วก็ขอโทษเขาบอกว่าขอโทษนะมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราจัดการเองอะไรเงี้ยขอโทษแทนพี่สาวเราด้วย
เออเออเออ
คือตอนนั้นน่ะยอมรับว่าหนักจริงแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นปล่อยให้เขามีแฟนมีชีวิตของเขาเพราะโอเค
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วอันเนี้ย
เลิกผิด
โตขึ้นมาเนี่ยอยู่ดีๆมันจะมีอยู่คนหนึ่งอะที่ชอบไปคอนเสิร์ตความชอบอันเนี้ยมันมาได้ยังไง
จริงๆหนูเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วพอมาทำงานในวงการพอเราได้เคยไปดูคอนเสิร์ตต่างประเทศไปฟูจิล็อกอันแรกปะตอนนั้นปี
เออ
สองพันสิบหก
เลย
หลังจากนั้นก็เลยปณิธานกับตัวเองเลยว่าแบบอันนี้จะต้องเป็นอะไรที่เหมือนเรามา
เปิดโลก
recharge พลังทุกปี
แต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าจะ recharge บ่อยนะ
recharge เยอะเกินไปหน่อย
หมายถึงว่าปีนึงมันหลายหลายหลายทริปอยู่นะเออ
หลาย หลายทริปอยู่
อยากให้ไปเห็นหน้ามันตอนดูคอนเสิร์ตที่ festival ตามันเป็นประกายแล้วแบบอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะตาเป็นประกาย
เออ
เออหนูไม่
หนูไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมันอย่างนี้
เวลาดูอะหนูจะไม่คุยอะไรไม่คุยไม่เล่นไม่อะไรอะใครก็คือแบบยืนมองแล้วก็ดูอย่างเงี้ยบางทีก็เออ
แล้วก็มีความสุขมาก
โอ้
แล้วทุกครั้งที่ไปเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้จะต้องพกน้องไปด้วย
ต้องพกน้องไป
จ่ายให้น้องหรือว่าเรา
ต้องจ่ายให้น้อง <laughs> บางอันก็จอยบางอันก็ไม่จอยแต่ก็ต้องไป
บางอันเราไม่อยากไปมีป่ะ
มีเยอะเลยเยอะมี
เยอะ
แต่รู้สึก
อันนึง Graspop Metal มันเป็น
อ่าอ่า
เมทัลคอนเสิร์ตเมทัล
คอนเสิร์ต Metal แล้วสี่วัน
โอ้ทรมานสี่วัน
อ๋อโอ้โห คือไม่มีดนตรีเบาไม่มี part เบามีแต่แบบตุ้งตุ้งตุ้งกระเดื่องคู่
ถ้าเกิดสมมติว่าชีไปไม่ได้อะ festival มันไม่ได้จริงๆอะอาจจะไม่มีใครว่างที่จะไปเลยอะถ้ามุดแฟนก็ไม่ว่างนี่ก็ไม่ว่างไม่มีใครว่างอะทำไง
อ่าอย่างเงี้ยหนูทำ
ยังไม่ได้คิดข้อนี้
มันต้องหาไม่
ยังไม่ได้คิดเพราะว่าไม่เคยปฏิเสธเลยทั้งชีวิต
เออถ้าสม
นี่ไม่เคยปฏิเสธส่วนใหญ่มันจะมีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้าอีนี่ไม่มีทางไม่ว่างสมมติประกาศตุลาปีนี้คอนเสิร์ตพฤษภาปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่มีทางล็อกอะไรไว้ช่วงนี้แน่นอน
อ๋อเราต้องซื้อตั๋วแล้ว
แล้วเวลามันพูดมันจะบอกว่ายี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาไปนี่นะจบ
ไอ้ สัส จบไม่ถามด้วย
ไม่มีแบบไปไหม
ว่างไหม
ไปไหมว่างไหมติดธุระอะไรหรือ
มึงว่างไหมบอกไปนี่นะ
มีครั้งหนึ่งไปอยู่รอต่อแถวแล้วอยู่ข้างหน้าสุดแล้วนี่ก็ต้องไปอยู่ข้างหน้าแล้วนอนหลับ
อ๋อ Guns N' Roses ที่ออสเตรเลียด้วยความที่หนูอ่ะอยากไปเกาะอีลัวข้างหน้าเราไปก่อนเวลาประตูเปิดเพื่อไปต่อแถวรอคิวแล้วเราก็เข้าคนแรกแล้วก็วิ่งแบบสาวเลยแล้วก็ไปเกาะอีลัวตรงเนี้ยห้าชั่วโมงก่อนโชว์เริ่ม
อ๋ออันนี้
โอ้โหนานมาก
ไม่ฉี่ไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่อะไรทั้งนั้น
แล้วหนู
ใส่แพมเพิร์สไหมแบบ
ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่แพมเพิร์สด้วยพี่พลอย
มันต้องใส่เออ
เดี๋ยว
มันไม่ไป festival ส่วนใหญ่เขาใส่กันนะเว้ยพี่ค
ใช่ใช่
ใส่กางเกงเขาเที่ยว
ริส
เออพระอ้อมผู้ใหญ่อ่ะบอกก่อนว่าเป็นที่ออสเตรเลียแล้วมันเป็นหน้าร้อนของออสเตรเลีย
เอ อ ใช่สี่
โหอย่างร้อนอะ
สี่สิบห้าองศาตอนนั้น
โอ้โห
ร้อนมาก
อีนี่คือแบบทรมานมากไม่ไหว
คือหนูแบบไม่ไหวแล้วอะอ่อมมากอะ
พอโชว์เริ่มปุ๊บอีนี่ยืนแบบหลับแล้วอะกำลังกระโดดแล้วก็มาแบบถลายมาแบบ
หลับ
โซโล่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยอีนี่
Welcome to the jungle
แล้ว
ยืนหลับแล้วไม่ไหว
หลับเลยอะ หนูหลับเลยอะเกาะรั้วเงี้ยแล้วก็หลับเลยอะ
แล้วก็หลับตอนนั้นอะเราก็คิดแล้วนะว่าเราสงสารมันแต่ตอนนั้นสองพันสิบเจ็ด
เออ อ๋ออ๋อเพิ่งกำลังเพิ่งพีคๆเลยเพราะเราเพิ่งไปสองพันสิบหกเออ
ใช่ หลังจากนั้นก็อีนี่ก็ไม่ได้หยุดเลยก็
ไม่อยู่เลยไม่ไป
เออ
ต้องมาด้วยตลอด
หรอ
เราเคยร้องขอชีวิตพี่ป่ะว่ากูไม่ไปแล้ว
เคยไหมมีมีจังหวะที่แบบว่าขอร้องเถอะพี่ไมค์
เคยเคยบอกว่าไปอีกเหรอหนูบอกว่าถ้ามึงไม่ไปแล้วใครจะไปกับกู ว
จบ
จบ
จบเลย
ไป
จบเลยแค่นี้
เหรอไม่วีนไม่อะไรเลยเหรอ
จบเลย
ไม่เลย
เพราะว่าเราปล่อยเขาไปคนเดียวเราก็
เป็นห่ว
เป็นห่วง
กลัว
ง
กลัวมันในนั้น
น้องน้องกังวลด้วยอะไรอะไมค์
<laughs> เอาจริงๆนะ อันเนี้ยพูดตรงนี้เลยได้ว่าเวลาไปไหว้พระขอพรขอตลอดว่าชาติหน้าฉันใดขอให้เกิดมาเป็นพี่น้องกันทุกๆชาติไป เพียง
สวยว่ะ
มึงถามกูอะ
ถามถามด้วย
พอหนูโตขึ้นมาหนูเห็นใจมันเยอะขึ้นนะอะไร
เห็นใจเธอค่ะ
อะไรมันไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคได้ได้ได้
เออเห็นใจเถอะ
เราไป festival เยอะบางทีเราก็ซึมซับว่าเราชอบ festival แล้วมันมีอันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ เฮ้ยอันเนี้ยชอบ
พี่มายหนูขอไปอันนี้ได้ไหมพี่ไปเป็นเพื่อนหนูได้ไหมทำสลับหน้าที่กัน
โอ้มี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 ฟูจิล็อกไงมันจะมีวงหนึ่งที่หนูอะอยากดูมากแล้วมันเล่นเช้าสิบโมง
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ใช่
อ่า
หนูก็เลยแบบว่ากูอยากไปดูวงเนี้ยแต่มันเช้ามากนะมึงแบบไปกับกูได้ไหม
เออ หนูเลยอ่ะได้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 ไหนๆมันก็มาเป็นเพื่อนเราแล้วจริงๆวันนั้นหนูไปแบบบ่ายสองก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันอยากไปดูหนูก็เลยอ่ะไปก็ไปอะไร
อ่า เออเออ
เราก็ไป
เงี้ยค่ะ
นั่นก็คือหนึ่งครั้งหนึ่ง
หน่อยไปหน่อย
หนึ่งครั้ง
ครั้งถ้วนที่ทำให้
หนึ่งครั้งถ้วนเองเหรอ
แล้วไม่มีอีกเลย
แล้วไม่มีเลย
เคยไปแบบทริปแบบกับแฟนสองคนแล้วไม่มีมีแล้วมีเสียใจไหม
ไม่เสียใจมันดีใจมากเลย
ไม่
ได้เหมือนได้พัก
ไม่เลย
เหมือนได้พักเลย
บางทริปอะสมมติว่าถ้าต้องเลือกระหว่างต้องเลือกหนึ่งคนที่ไป
มีน มีนกับแฟน
มีกับแฟน
เลิกมีน
<laughs> เลือกมี
ขอให้เป็นพี่น้องกันทุก
แล้วยายมีนก็คือไม่ได้อยาก
ทุกชาติ
ชาติไป
แก
มาในรูปแบบเวรกรรมสุด
เวรกรรม
พ่อแม่เห็นความเจริญเติบโตของเราสองคนมาเนี่ยเขาภูมิใจไหมที่เรารักกันขนาดเนี้ย
ก็ดู
น่าจะดีใจนะ
น่าจะดีใจนะหนูรู้สึกว่า
เขาก็ดีใจอยู่แล้วเนาะ
ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะพ่อแม่คือปล่อยให้เราใช้ชีวิตได้เต็มที่แบบ
ใช่ใช่
อ๋อ
อิสระแบบอิสระจนบางทีแบบว่ากลายเป็นเรานึกถึงเขาเองแล้วแบบเวลาจะทำอะไรอ่ะกลายเป็นเกรงใจแล้วแม่จะโอเคไหมไปเที่ยวเยอะขนาดนี้มันต้องเก็บเงินหน่อยปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาไปไหนกันสองคนแม่เขาก็ไว้ใจให้ไปกันสองคนว่า
เออ เออเออเออ
สองคน
พี่น้องมันก็ดูแลกันได้
ดูแลกัน
ถ้าสมมติว่าคนใดคนหนึ่งมีเรื่องจะช่วยกันไหมคะหมาย
ช่วย
ช่วยช่วย
นี่จะเป็นตัวเตือนสติหนูมากเลยอะเพราะนี่จะของขึ้นง่ายไงนึกออกปะแล้วก็จะทำอะไรแบบบางทีเราไม่ค่อยมีสติ
สมมติเขาจะโพสต์อะไรอะไรเงี้ย
สักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมาถามหนูตลอดหลังๆว่าแบบว่าโพสต์
เออว่า
โอ้ยังโชคดีนะ
โพสต์แบบ
อันเนี้ย
เธอยังมาถาม
นี้ได้ไหม
เหมือนมีเครื่องกรองอีกชั้นนึง
ฉันกรองให้
เออ
ว่าแบบอย่างนี้จะโอเคไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่กูโมโหมากเลยนะ
อืม เออ
กูไม่ยอม
เชื่อกูเชื่อกู
เออโอเค
เชื่อกูเดี๋ยวกูกูไอ้นี่ให้
แล้วหนูอ่ะเชื่อฟังจริงๆเพราะว่านี่เขาแบบเป็นแบบน้ำเย็นจริงๆเคยมีแบบช่วงที่หนูแบบเล่นละครแล้วเครียดแล้วมันเลยทำให้เราอ่ะกลายเป็นเหมือนแบบต้องไปหาหมอจิตแพทย์หรืออะไรเงี้ยหมอบอกว่าเหมือนเป็นโรคแบบ panic attack มันจะเป็นถึงขั้นที่ว่าบางทีรู้สึกว่าตัวเองมันกำลังจะตายหรือแบบบางทีตัวเองตายไปแล้วแล้ว
เออ
เออ
เราอ่ะจะต้องคอย message ไปหาน้องตลอดเวลาว่ามึงกูยังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ย
แบบว่ายังไม่ตายใช่ไหมกูจะตาย
กูยังไม่ตายใช่ไหมอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นคนแรกที่แบบเออเตือนสติได้ทุกเรื่อง
เออ
ก็คือ emotional support ของแท้
ตลอด
โอ้ของแท้
ของแท้
ของแท้
ขาดน้องไม่ได้จริงๆเคยไปถ่ายรายการที่มันต้องแบบเหมือนไปแกล้งแต่งงานกับผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงที่แบบต้องต้องพูดความรู้สึกอะไรเงี้ยพูดไม่ได้เลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
พอพูดถึงน้องปุ๊บแตะน้องปุ๊บมาเลยเวลาแบบมีอะไรแตะเรื่องน้องเรื่องครอบครัวนิดนึงนี่ไปเลยง่าย
<laughs>
เออ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบแฟนน้องทำไงอ่ะ
นอกจากตอนนั้นแล้วนอกทุกคนเลย
ทุกคน
ไม่ชอบ
เหรอ
ไม่แต่คนนี้กูโอเค
แฟน
อ่ายกเว้นยก
คนนี้กูโอเคแล้ว
เออ
ยกเว้นคนล่าสุดแต่ที่ผ่านมาโอ้โห
ที่ผ่านมาไม่เคยชอบ
แล้วเรามีสิทธิ์ไม่ชอบพี่สาวพี่แฟนพี่สาว
แฟนพี่สาวไหม
ไม่หนูโอเคไม่หนูไม่
ไม่มีสิทธิ์ปะ
ตอนเด็กๆมีไหม
ยุ่งหมายถึงว่า
เออมันไม่เคยยุ่งอ่ะ
ไม่ยุ่งคืออยากคบใครก็คบถ้ามันจะได้บทเรียนก็เลือก
ทำไมเธอประเสริฐขนาดเนี้ย
ประเสริฐเนาะประเสริฐมาก
คบเลย ให้มันได้รู้ได้บทเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่คือ
เชี ดีเกินอ่ะไอ้หน่อยดีวะ หมับแล้วเนี่ย
เสีย position น้องสาวตัวแสบอันนี้มันแบบมันยอมไปหมดอ่ะ
โหมัน มันยอมไปหมดเลยว่ะความน้องมันต้องเฟี้ยวดิว่ามันต้องไม่ยอม
วิธีการคืออะไรเวลาสั่งให้น้องทำอะไรให้
ถ้าสมมุติเป็นหนูจะใช้วิธีไลน์มีนมึงไปนี่ให้กูหน่อยดิแล้วมีนมันก็จะตอบมาว่าไปทำไมหนูก็บอกว่ากูไม่ว่างกูถ่ายละครกูต้องใช้แล้วพรุ่งนี้กูต้องใช้แล้วจริงๆนะขอร้องให้ไปหน่อย
เป็น feel แบบรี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 บ
แล้วก็จะเป็นแชทหนักขวาเราจะเอาความรีบมาแบบว่าอ้างนู่นอ้างนี่
น้องพี่ก็ไม่เคยทำอะไรให้พี่เลย
สมมติจะใช้ทำอะไรสักอย่าง
พลอยพลอยเดี๋ยวไปส่งเสื้อไปที่บ้านนะฝากซักหน่อยได้ปะเครื่องซักผ้าบ้านหนูดีอ่ะอันนี้สำคัญมากเลยต้องเป็นหนูทำให้ รบกวนหน่อยนะรบกวนหน่อยเพราะว่าแบบหนูคุยได้จริงๆสุดท้ายมันตอบพี่ว่าอะไรปะมึงจ้าง personal assistant ค่ะ
จำได้แต่อย่าไปทำตามแบบนี้ <laughs> ทุกคนที่แบบรู้จักเราอ่ะชมหนูตลอดเลยว่าน้องมึงดีมากทำไมมันทำไมไม่มีน้องสาวแบบนี้บ้างเราก็จะแบบเออทำบุญมาดีก็อย่างนี้แหละหนูเลยต้องห่วงน้องมากไงนึกออกว่าน้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ
ชีดีเกิน
โหดนิดนึงต้องแบบ
เฮ้ยแต่แฟนแฟนแฟนเก่าฉันเธอก็ไม่ชอบนะเพราะว่าเขาทำกูเสียใจบ่อย
เอออันนี้
เอ
อ่ะแล้วหนูทำไงเวลาหนูไม่
อ
เออ
ชอบอ่ะ
หนูก็
แสดงออกปะไม่รับไหว้ไม่ไหว้ไม่สวัสดีอะไรอย่างงี้มีปะ
มันไม่เจอเลยมันไม่ยอมไปเจอเลย
ไม่เจอเลยไม่ยอมไปเจอไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้าหนูเป็น feel ว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบใครเราไม่อยากเจอหน้า <laughs> ในสายตาเราเรารู้สึกว่าพี่สาวเรามันเก่งมันดูเป็นแบบตัวใหญ่เก่งสู้คน
จริง
เออ
แล้วพอมาเจอความรักครั้งนี้แล้วมันแบบโอ้โหคนที่เราเคยเห็นว่าตัวใหญ่ๆอะแม่งแบบ
โอ้โหแพ้เลย
มันเหลวมันเหลว
ไม่แต่ยายตัวใหญ่นะก็คือเธอทำทุกอย่างให้เขานะ
เออ
นึกออกปะ
ท้ายสุดท้ายก่อน
เอาละเอาละ
เอาละเริ่ม
สุดท้ายก่อนทิ้งท้ายเป็นห่วงอะไรพี่สาวที่สุด
เอาละ
อืม
เยอะเลย
มีอย่างเดียวคือเรื่องแบบสติอะถ้ามีสติอะทุกอย่างที่ตามมามันจะแบบทำได้โอเคอะแต่อันนี้มันจะเป็น feel แบบสติน้อยมากแล้วก็แบบคิดน้อยคิดหยาบคิดแบบ
อืมคิดหยาบเลย
คิดไม่ได้คิดหมายถึงว่าไม่คิดลึก
อ๋อคิดหยาบหยาบ
คิด เออชอบแบบคิดอะไรหยาบๆทำไปลวกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช้อารมณ์ เนี่ยให้ใช้สมองเยอะๆเออ
ใช่
ด่าแบบเออ
ใจเย็นๆ
เออ
อ่ะแล้วพี่สาวล่ะ
แล้วพี่สาว
ของหนูจริงๆนี่ไม่มีอะไรน่าห่วงสำหรับมีนเลยมีนมีแฟนที่อายุเยอะกว่าประมาณสิบหกปีอยากให้เขามาขอน้องสาวหนูแต่งงานแล้วตอนนี้ ต้องขอแล้วตอนนี้นี่ก็อายุจะยี่สิบแปดแล้วพร้อมแล้วแต่งก่อนหนูก็ได้หนูไม่ซีเรียส
ตัดภาพมาที่กูกับคริสหอ จริงๆอยากเมากว่านี้นะแต่ว่ารู้สึกว่าเมากันเยอะเกินแล้วเยอะเกินแล้วเออ
มาเยอะ เออ งั้นเดี๋ยวไว้เชิญมาใหม่พอหนูแต่งงานแล้วเดี๋ยวจะเชิญมาใหม่เอ
มาอีกสักรอบว่ารู้สึกยังไง
อดีไหมโอเค
ไอพี่ร้องไห้ฉ่ำ
จริง
อ่ะวันนี้ขอบคุณสองคนมากนะคะดับเบิลยู
ขอบคุณมากค่ะ
เจ Mild กับดับเบิลยู เจ Mean
ฝากผลงานหน่อยสองคน
ได้ค่ะของไมค์ก็เดี๋ยวมีละครกับช่องสามสิบเอ็ดนะคะช่องวันนะคะก็มีเรื่องสงครามสมรสค่ะแล้วก็ตอนนี้ทำ Music Communication นะคะชื่อสี่สองแปดเก้านะคะ สี่สองแปดเก้า ก็ไปตาม ไอ จี แล้วก็ YouTube กันได้ค่ะ
ของมีนมีละครเรื่องเงินงานความรักนะคะกำลังจะ on air ช่องสามเลขาคิมช่อง ทู ซี เจ กำลังถ่ายทำอยู่
อุ้ย
ไปแบบเป็นสมทบตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
เป็นน้องสาวนางเอก
ใช
ว้า
่
วชอบนะเรื่องนั้นสนุกมากเลยนะ
ไม่แล้วน้องสาวอ่ะในเรื่องอ่ะก็คือไม่ได้ทำทุกอย่างนะพี่สั่งอะไรก็ไม่ทำถูกปะ
ใช่
มันเป็นความฝันของเรา
มึงจะได้แล้ว inner ของมึง
ได้อยู่ในตัวละคร
ชีวิตจริงมันไม่เป็นแบบนั้นไงเนาะเออ
เล่น
อ่ะน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณทั้งสองคนมากจริงๆนะคะที่
ขอบคุณพี่คริสพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พลอยที่ชวนมานะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสถานที่ด้วย
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ Such a Small World ค่ะ
ที่ at the corner house ค่ะ
แต่อันนี้เคยเอามีดแทงขาหนูนะ
อุ้ยเออใช่
เราไล่เหมือนกันนะมันไม่ไหวแล้วอะเนาะใช้กูอยู่นั่นแหละ
แต่ตอนตอนเด็กๆ <laughs> ตอนเด็กๆมันเป็นคนแบบเจ้าอารมณ์ไง
ครูเขียนในสมุดพกว่าเป็นแบบเด็กเจ้าอารมณ์
เด็กเจ้าอารมณ์ สมมุติแย่งสีกัน นี่จะเอาอันนี้ก็ไม่เอา
แล้วจำได้ว่าโดนด่าโดนเจ๊ไมายว่า
เออ หนูด่ากูด่ามึงว่าอะไรวะ
ไอ้ควาย
เออแต่อีควายไหน
แล้วโมโห
ไหนไอ้ควายปุ๊บโมโหปุ๊บมันจะมีมีดเหลาดินสออันเล็กๆอยู่ในกล่องชุบ
มีแผลเป็นด้วย
มีแผลเป็นด้วย นี่แผลเป็นปากนี่เลย
มีแผลเป็นนี่ค่ะ มีดเหลาดินสอแบบสั้นๆ
อันสั้นประมาณเนี้ยค่ะ เอาไว้แค่เหมือนเหลาปลายๆอะไรเงี้ยค่ะทิ่มแล้วหนูก็เลยลงไปฟ้องแม่หลังจากนั้นจำอะไรไม่ได้เลย
อ่าอ่าอ่า มันเป็น